เมื่อคุณป่วย คุณมีสิทธิ์เลือกรักษาตัวเองแบบไหน ซื้อยามาทานเอง ไปหาหมอที่โรงพยาบาล หรือไม่มีโอกาสรักษาเลย เพราะภาระค่าใช้จ่าย ทุกครั้งที่คุณรู้สึกไม่สบาย คุณทำอย่างไร จะซื้อยากินเอง ทนทนไปก่อน หรือพยายามไปโรงพยาบาล แม้จะต้องรอนานและเสียค่าใช้จ่าย ถ้ายามีราคาแพง ค่ารักษาพยาบาลก็สูง แล้วประชาชนคนธรรมดาอย่างเราจะเข้าถึงการรักษาได้แค่ไหน รัฐบาลให้คำมั่นว่า ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณก็มีสิทธิ์ได้รับการดูแลรักษาอย่างเท่าเทียม
ก็ในนามของกรุงเทพมหานคร ผมก็รู้สึกดีใจครับที่ทางรัฐบาลได้มาสานต่อนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่เพื่อคนไทยสุขภาพดีทั่วหน้าในกรุงเทพมหานคร จริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องสุขภาพสาธารณสุขเนี่ยคือหัวใจสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำหมดไม่ต้องมีใบส่งตัวดูประวัติได้หมดว่ากินยาอะไรมา และที่สามคือต้องมีระบบปฐมภูมิที่เข้มแข็งทุกคนเจอด่านหน้าปะทะไว้ก่อน อันนี้ผมว่าคือหัวใจของคำว่า สามสิบ บาทรักษาทุกที่ท่านนายกรัฐมนตรีครับและทางรัฐบาลที่ให้สนับสนุนโครงการนี้นะครับเราเชื่อว่าอันนี้คือหัวใจหลักเลยฮะ
รัฐบาลเล็งเห็นถึงสุขภาพคนไทยเป็นสำคัญ มุ่งเน้นผลักดันนโยบายที่ประชาชนพึงพอใจมากที่สุด จากผลการสำรวจจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ นั่นก็คือ นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่
เป็นนโยบายที่รัฐบาลให้มาดี แค่ยื่นบัตรประชาชนใบเดียวเราก็เฮ็ดได้แล้วจ้ะ ขอบคุณที่มีนโยบายนี้ขึ้นมาจ้ะ
เมื่อก่อนนะต้อง ถ้าไม่ไปอำเภอตัวเองมาอำเภอที่อีกอำเภอหนึ่งต้องเสียเงินนะนี่ไม่ต้องเสียตังค์มาได้ไปทั่วดี
ก่อนเคยรับร้านขายยา แล้วพอตอนหลังยาไม่มียาไม่พอก็เลยต้องรอคิว แต่คือตอนนี้พอมียาเหลือแล้วก็เลยจะให้เขาไปส่งที่บ้านคนแก่ไม่ต้องรอนานไง ก็รีบกลับบ้านเลยแล้วเดี๋ยวยาไปส่งที่บ้านสะดวกเขาเคยไปส่ง ไม่มีปัญหาถ้ามีปัญหาก็โทรมา
สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ครอบคลุมมากกว่าแค่โรงพยาบาล ตั้งแต่คลินิกชุมชน ร้านยา คลินิกเฉพาะทาง ไปจนถึงโรงพยาบาลรัฐ เอกชนที่ร่วมโครงการ สะดวก ลดแออัด ไม่ต้องรอนาน สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ทางเลือกสุขภาพดี ใกล้บ้านคุณ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความร่วมมือวันนี้ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพให้ร่วมกับสปสชนะคะในการที่จะขยาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นปฐมภูมิของกรุงเทพมหานคร เรายังมีอีก เจ็ดสิบเจ็ด ศูนย์สาขา ซึ่งมีบุคลากรที่เป็นพยาบาล และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอยู่ อาจจะดูเป็นหน่วยเล็กหน่อย แผนกไม่เยอะเท่าศูนย์บริการสาธารณสุขหลัก แต่ก็เป็นที่พึ่ง คือจะว่าไปแล้วก็เป็นหมอน้อยๆใกล้บ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ความร่วมมือนี้ของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็หมายความว่าท่านอยู่ภูมิลำเนาอื่นก็ตาม ทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็สามารถใช้บริการศูนย์บริการสาธารณสุขที่เป็นปฐมภูมิของเราได้เช่นกันนะคะ
ปัจจุบันโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ครอบคลุมทั่วประเทศ เพิ่มทางเลือกใหม่ให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพได้สะดวกขึ้น เพียงใช้บัตรประชาชนก็สามารถเข้ารับบริการโดยไม่ต้องรอคิวนาน ลดความแออัดในโรงพยาบาล และเลือกเข้ารับการรักษาตามเวลาที่สะดวกได้ที่ร้านขายยา และคลินิกเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ โดยไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาล บริการครอบคลุมการดูแลอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย เช่น ไข้ หวัด ปวดหัว ท้องเสีย ซึ่งสามารถรับการรักษาได้ที่คลินิกชุมชนอบอุ่น ศูนย์บริการสาธารณสุข สถานีอนามัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสต โรงพยาบาลรัฐประจำอำเภอ จังหวัด ร้านยาและคลินิกเอกชนที่เข้าร่วม อาทิ คลินิกแพทย์ทั่วไป ทันตกรรม กายภาพบำบัด แพทย์แผนไทย เทคนิคการแพทย์
เดิมเนี่ยคนที่อยากจะมาโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตหรือโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยต้องใช้บัตรต้องใช้ใบใบส่งตัวก่อนนะคะซึ่งในใบส่งตัวเนี่ยก็จะมีประวัติมีว่าต้องส่งต้องการส่งตัวมาเพื่อทำอะไรเพื่อตรวจเพิ่มเติมหรือเพื่อส่งมารักษาต่ออะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ทุกคนก็สามารถเข้าไปได้เลยทุกที่นะคะ ก็ทั้งที่ด่วนแล้วก็ไม่ด่วนก็สามารถไปได้เลยค่ะอันนี้คือข้อดีผู้มารับบริการเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะจากเดิมผู้รับบริการที่เป็นเฉพาะสิทธิ์สามสิบบาทนะคะที่เป็นไม่ใช่สิทธิ์ในภูเก็ตไม่ใช่สิทธิ์ของวชิระนะคะเดิมเนี่ยมีประมาณวันละสามร้อยคนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นวันละหกร้อยคนเยอะขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะคะอันนี้เฉพาะคนที่ไม่ใช่สิทธิ์วชิระไม่ได้อยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะคะ
กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน สิทธิ ยู ซี อี พี ให้คุณได้รับการรักษาใกล้ที่สุด ไม่ว่าจะรัฐหรือเอกชน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก เพราะชีวิตไม่ควรถูกชะลอด้วยความกลัวค่าใช้จ่าย กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน หากเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ถึงขั้นวิกฤต สามารถเข้ารับบริการได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง หรือโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมกับสปสช หากเป็นอาการวิกฤตถึงชีวิต เช่น หมดสติ หายใจไม่ออก เจ็บหน้าอกเฉียบพลัน สามารถเข้ารับการรักษาได้ที่โรงพยาบาลใกล้ที่สุด ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ภายใต้สิทธิ ยู ซี อี พี Universal Coverage for Emergency Patients ซึ่งครอบคลุมค่ารักษาจนพ้นวิกฤต และสามารถเคลื่อนย้ายได้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นใกล้บ้าน สามสิบ บาทรักษาทุกที่ คือความมุ่งมั่นของรัฐในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกคนให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่สะดวก ปลอดภัย และมีคุณภาพอย่างเท่าเทียม
มาตรฐานของหน่วยปฐมภูมิวันนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้เราอ่ะมีสุขภาพที่ดีแล้วมันก็เป็นที่พึ่งทางใจมันไม่ไกลบ้านไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปที่สำคัญไม่ต้องไปแออัดอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย
ไม่ต้องพกบัตรประชาชนอีกต่อไป แอปทางรัฐ คือกุญแจดิจิทัล สู่สิทธิหลักประกันสุขภาพของคุณ เช็คประวัติสุขภาพ ยืนยันตัวตน ปลอดภัยทุกขั้นตอน ยืนยันสิทธิ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ผ่านแอปทางรัฐ ง่าย ปลอดภัย ไม่ต้องพกบัตร
ตอนนี้เนี่ยระบบอีกระบบหนึ่งที่กรุงเทพมหานครทำอยู่นะคะทดลองแล้วเรียบร้อยในโซนสามคือการเปิดระบบลิงก์ข้อมูลก็คือข้อมูลสุขภาพของเราเนี่ยแหละค่ะจะลิงก์ข้อมูลตอนนี้โรงพยาบาลที่อยู่ในโซนสามของเราที่เราเปิดเจริญกรุงประชารักษ์เป็นของกรุงเทพมหานครเลิศศิลป์เป็นของกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลจุฬาเป็นของ ยู ฮอสเน็ต แล้วก็ลิงก์อยู่กับศูนย์บริการสาธารณสุขสิบเจ็ดศูนย์ของเราและมีคลินิกชุมชนอบอุ่นและร้านขายยาที่เป็นสมาชิกอยู่ในเครือข่ายการแลกข้อมูลระบบข้อมูลของกรุงเทพมหานครลิงก์ครบหมดแล้วในหน่วยปฐมภูมิของกรุงเทพมหานครเองวันนี้ก็อาศัยโอกาสนี้เชิญชวนนะคะหน่วยนวัตกรรมนางฟ้าอื่นๆที่เหลืออยู่หรือปฐมภูมิอยากจะเข้าสู่ระบบที่สามารถที่จะใช้ข้อมูลเพื่อรักษาพยาบาลประชาชนของเราได้ก็อยากจะให้ร่วมมาใน พี ดี พี เอ ที่เป็นเครือข่ายข้อมูลไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะความปลอดภัยถือเป็น priority ที่หนึ่งสำคัญมากพอๆกับข้อมูลสุขภาพของท่านที่อยู่ในระบบของเราที่จะช่วยให้หมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าถึงข้อมูลและรักษาท่านได้เร็วเข้าใจเงื่อนไขของท่านก่อนหน้าและการใช้ยาของท่านได้เป็นอย่างดีก็อยากจะให้เชื่อมั่นในระบบนี้ที่เราพยายามกันวันนี้เราเริ่มกันที่ปฐมภูมิก่อนเป็นหลักและโรงพยาบาลต่างๆที่เข้าร่วมอยู่ในเครือข่ายนะคะ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช เพิ่มช่องทางอำนวยความสะดวกให้ประชาชนสามารถยืนยันตัวตนและใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บัตรทอง ได้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ใช้สิทธิรักษาได้โดยไม่ต้องพกบัตรประชาชน ตรวจสอบข้อมูลสุขภาพย้อนหลังได้ ข้อมูลปลอดภัยเข้าถึงได้เฉพาะเจ้าของข้อมูล เพียงสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปทางรัฐที่หน่วยรับบริการก็สามารถเข้ารับบริการในระบบ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ได้อย่างสะดวก รวดเร็วและมั่นใจ ดาวน์โหลดแอปทางรัฐได้แล้ววันนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สุขภาพไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป สามสิบ บาทรักษาทุกที่ คือสวัสดิการที่คนไทยทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึง เพราะสุขภาพคือรากฐานของชีวิตที่มั่นคง และอนาคตของชาติที่ยั่งยืน